บรรจุอัฐิ มีลำดับขั้นตอนของพิธีอย่างไรบ้าง สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมหยิบ ลำดับพิธีบรรจุอัฐิมาพูดคุยกับท่านผู้ชมตามคำแนะนำของแฟนรายการที่ ติดตามรับชมรายการและก็แนะนำเข้าสู่ช่องมานะครับ เรียนกับท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าพิธีบรรจุอัฐินั้น ส่วนมากจะเป็นพิธีของพี่น้องภาคกลางหรือว่าภาคอื่นๆในส่วนของภาคเหนือโดยเฉพาะล้านนาของผมนั้น ไม่ค่อยนิยม เก็บอัฐิของผู้วายชนไว้ เพราะว่าหลังจากที่ประกอบพิธีฌาปนกิจศพแล้วในวันรุ่งขึ้นก็จะเก็บอัฐิอังคาร และก็ไปประกอบพิธีลอยอังคารที่วัดท่าน้ำวัดชัยมงคลเลยนะครับ ในการทำบุญในโอกาสต่างๆจะเป็น100 วัน1 ปีหรือในโอกาสใดก็แล้วแต่ที่ทางเจ้าภาพจัดให้มีพิธีทำบุญถึงผู้วายชน โดยมากมักจะนิยมนำรูปถ่าย รูปภาพของผู้วายชนมาประกอบพิธีแทน แต่เอาละครับวันนี้สมมติว่าเราจะ เก็บอัฐิของผู้วายชนไว้ เราจะมีลำดับขั้นตอนของพิธีอย่างไรบ้างนำมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับ ผมได้แบ่งหัวข้อใหญ่ๆไว้2หัวข้อ หัวข้อแรกก็คือขั้นเตรียมการเตรียมอุปกรณ์ในการประกอบพิธี มีอะไรบ้าง ก็จะมีของที่จะต้องเตรียมดังต่อไปนี้ครับท่านผู้ชม โต๊ะสำหรับวางอัฐิ เครื่องประกอบพิธี ซึ่งจะวางด้านหน้ากู่นะครับท่านผู้ชมลองนึกภาพตามนะครับโต๊ะจะเป็นโต๊ะพับโต๊ะสี่ขา หรือว่าจะเป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมอย่างไรก็แล้วแต่ที่ท่านผู้ชมมีก็จะไปวางเอาไว้ด้านหน้ากู่ที่จะทำพิธีบรรจุนะครับ ผ้าขาว2 เมตร ผ้าขาว2 เมตรเนี่ยเวลาประกอบพิธีท่านผู้ชมครับในการประกอบพิธีทำบุญอัฐิเนี่ย มักจะนิยมใช้ผ้าขาวไปปูเครื่องประกอบพิธีนะครับ พานรองรับดอกไม้เคารพศพ ก็คือเคารพ อัฐิของผู้วายชนนั่นแหละครับท่านผู้ชมเราก็จะต้องมีพานรองรับใช่ไหมครับ กระถางธูป1ใบ ธูป1ห่อ พวงมาลัยดอกมะลิหรือดอกกุหลาบก็ได้ที่เราจะเอาไปไหว้เคารพผู้วายชนหมายถึงอัฐิของผู้วายชนนะครับท่านผู้ชม แจกัน1คู่ ดอกไม้1กำ น้ำอบไทย ผ้าบังสุกุล4ผืน ปัจจัยถวายพระ4ซอง นิมนต์พระ4รูป เต้ากรวดน้ำ ปูนปิดช่อง หลังจากบรรจุ อัฐิแล้วอาจจะเป็นแผ่น ฝาปิดใช่ไหมครับบริเวณด้านข้างที่เป็นช่องอยู่ก็จะมีปูนนะครับหรือว่าปูนยาแนวเอาไว้เพื่อที่จะได้ปิดช่องนะครับให้แน่นหนา แล้วก็เพื่อให้มันเป็นเนื้อเดียวกันกับ ช่องบรรจุอัฐินะครับนี่คือการเตรียมการเครื่องประกอบพิธี เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์ในการประกอบพิธีเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อมาครับท่านผู้ชมขั้นเข้าสู่พิธีการ ขั้นเข้าสู่พิธีการก็จะมีลำดับดังต่อไปนี้ เปิดโกศอัฐิ หรือพระอบที่เราเก็บอัฐิของผู้วายชนไว้นะครับถ้าเป็นภาษาภาคกลางก็คือลุงใช่ไหมครับลุงตัวนี้สะกดด้วยลอลิงใช่ไหมครับท่านผู้ชม ลุงบรรจุอัฐิของผู้วายชนนะครับถ้าเป็นภาคเหนือของผมก็จะมี2อย่างครับ 1. จะเป็นโกศบรรจุอัฐิของผู้วายชน หรือ ถ้า ผู้ที่ชอบเครื่องลายครามก็จะเป็นพระอบที่เป็นเครื่องลายครามนะครับท่านผู้ชมครับไอตัวเครื่องลายครามที่เป็นพระอบเนี่ยพี่น้องภาคกลางอาจจะเรียกว่าลุงนะครับแต่ว่าภาคเหนือเราก็เรียกกันว่าพระอบนี่แหละครับท่านผู้ชมครับหรือว่าโกศบรรจุศพนี่แหละเปิดออกครับท่านผู้ชมพอเปิดเรียบร้อยแล้วต่อมาครับก็คือการเคารพผู้วายชนโดยการจุดธูปนะครับคนละ1ดอกแล้วก็ไปปัก ในกระถางธูปและถ้ามีดอกไม้ด้วยก็ให้ ทั้งดอกไม้และธูปเนี่ยนะครับ ให้กับผู้ที่เป็นญาติผู้มาร่วมพิธีได้เคารพผู้วายชนโดยการ วางดอกไม้บนพานที่เตรียมไว้ แล้วก็ปักธูปในกระถางธูปนะครับ เมื่อเคารพผู้วายชนเรียบร้อยลำดับต่อมาก็จะเป็นพิธีทอดผ้าบังสุกุลก็จะเรียนเชิญญาติพี่น้องผู้ที่เคารพนับถือร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล4มุมของโต๊ะนะครับ4มุมของโต๊ะนะครับ หลังจากนั้นครับท่านผู้ชมครับก็จะได้กราบนิมนต์พระสงฆ์ มาชักบังสุกุล เมื่อพระสงฆ์ชักบังสุกุลเรียบร้อยแล้วลำดับต่อมาครับท่านผู้ชมพระสงฆ์ก็จะกลับไปนั่งณที่อาสน์สงฆ์หรือบริเวณที่ทางเจ้าภาพจัดเตรียมไว้อาจจะเป็นเก้าอี้4ตัววางเรียงไว้ด้านข้างอาจจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับหลังจากนั้นเจ้าภาพก็ร่วมกันประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ พระสงฆ์ก็อนุโมทนาเจ้าภาพก็กรวดน้ำรับพร สุดท้ายครับท่านผู้ชมครับนิมนต์พระสงฆ์ประพรมน้ำอบไทย ที่อัฐิของผู้วายชนรวมทั้งที่กู่บรรจุอัฐิด้วยนะครับนิมนต์พระสงฆ์ท่านก็จะไปประพรมด้วยน้ำอบไทยครับท่านผู้ชม ที่อัฐิของผู้วายชนและก็ที่กู่ จะบรรจุอัฐิผู้วายชนนะครับหลังจากนั้นก็เชิญญาติพี่น้องต่อจากพระสงฆ์นี่แหละครับประพรม น้ำอบไทยที่กระดูกอัฐิของผู้วายชนที่กู่ นะครับ พอครบทุกคนเรียบร้อยแล้วก็นำอัฐิของผู้วายชนไปบรรจุที่กู่ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วครับท่านผู้ชมครับถือว่าเสร็จสิ้นพิธีการบรรจุอัฐิของผู้วายชนที่กู่เจดีย์นะครับที่นำมาฝากกับท่านผู้ชมในคลิปนี้นะครับและท่านผู้ชมล่ะครับ เคยไปร่วมพิธีบรรจุอัฐิกันบ้างหรือเปล่าครับถ้าท่านได้ไปร่วมที่ท่านเคยไปร่วมนั้นมีลำดับพิธีแตกต่างกันอย่างไรก็มาพูดคุยกันนะครับท่านผู้ชมครับ ให้ท่านผู้ชมท่านอื่นได้ทราบว่าอ๋อที่โน่นเขาปฏิบัติอย่างนี้ ที่จังหวัดโน้นเขาปฏิบัติอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันว่าถ้าเป็นภาคเหนือของผมเนี่ยเขานิยมทำอย่างนี้นะครับถ้าเป็นภาคอื่นเขานิยมทำอย่างนี้นะครับเป็นการแชร์ประสบการณ์กันนะครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็นการดีเราจะได้รู้วัฒนธรรมของพี่น้องเรานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะปฏิบัติพิธีอย่างไรก็แล้วแต่จะมีลำดับขั้นตอนพิธีการอย่างไรก็ตามจุดประสงค์ของเราก็คือเพื่อความดีงามของการประกอบพิธีเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเจ้าภาพก็สบายใจว่าเราได้ทำบุญได้บรรจุอัฐิของผู้เคารพนับถือนั้นเรียบร้อยสมบูรณ์ทุกประการเท่านี้เจ้าภาพก็สุขใจแล้วนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้นำช่องรุ่งสารดีลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ